จ้าพี่น้องพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลกับไอ้อ้วนควายดอนจ้าเมื่อนี้ไอ้อ้วนควายดอนเฮาก็สิมาเปิดราคาควายดอน แม่ลูกหนึ่งโคมจ้าหนาคอกให้พี่น้องเฮาได้รับชมจ้า
ลูกมันสายเลือดของแก้วฟ้า
โอ้ลูกนี่เป็นสายเลือดของแก้วฟ้าอ้าวผัดตื่นข่อยสำละ
ฟังแบบนี้นะ
ปาดโธ่ ไอ้อ้วนเปิดตะควายดอนบ่
ครับเปิดตะควายดอน
ควายดำบ่เปิด
ควายดำมันเป็นของเพิ่น
โอ้ควายดำเพิ่นแต่ว่าอันนี้ของไอ้อ้วนเองเนาะ
แม่นของผมเอง
ปาดควายดอนจังได๋มางามแถบ่มีหม่องตำหนิบ่มีเม็ดทั่ว
บ่เม็ดทั่วบ่มีดอนไฟ
โอ้
มันอยากน้อยแน่
ความสูงก็สิอยู่บาง125ได้อยู่ดีเนาะ
125เซนความสูงของแม่มันอยู่125เซน
หน้าตาเพิ่นงามสะแม่เนี่ย
นี่นะเม็ดทั่วบ่มีไทยเบิ่งคักๆมีแต่อยู่ดังแหละเม็ดทั่ว
นิดหน่อย
มีแต่อยู่ดังอยู่
ยาย่านพ่อ ก็ตื่นเสือสีแดง
โอ้ยเป็นลิงเป็นคางเนาะ
ลูกเป็นตัวแม่
ลูกเป็นตัวแม่ลูกไอ้ลูกของลูกแก้วไหม
ลูกแก้วฟ้า
ลูกบักไฟแม่เต็งไหม
โอ้หลานแก้วฟ้า
แก้วฟ้าลูกบักไฟแม่เต็งลูกตัวแม่นี่ครับลูกเป็นตัวแม่ตัว
ได้จากเดือนแล้วลูกมัน
ได้3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่า
แม่ขึ้นเทื่อนึงเดี๋ยวว่าบ่ทันเทิง
บ่ทันได้ทับอีก
บ่แม่บ่ทันได้ทับ
พี่น้องแข้งขาใหญ่มุกดีดี โอ้ยอย่าเตือนถอให้เห็นแน่
มึงทั้งไทยแห้งแข็งลูกมันน่ะ
หยองก่อนโอ้ยดากมันม้วนลุ่มอุ้มดีแถลูกเพิ่นแหมแล้วตื่นเสือสีแดงเท่าใดบุ <laughs> ไอ้อ้วนพี่น้องเขาอยากฟังราคาแล้ว
อยากฟังราคาติอยากฟังราคานี่ให้โทรมาหาเบอร์นี่แหละ
ศูนย์หยัง
0981085478
จ้าแม่ลูกคมนี่เนาะพี่น้อง
แม่ลูกคมนี่ครับราคาบ่ถึงแม่ก้อนหรอกหลุดแม่ก้อนหลาย
โอ้
ราคาหลุดแม่ก้อนหลายแม่ก้อนของตาแหล่นั่นผมห้อง75เนาะ
แม่น
แม่นี่ต่ำกว่าแม่นั่นหลาย
จ้า
ราคา
นี่หลุดจาก75ลงมาแต่ว่าโทรมาคุยเอา
โทรมาคุยกันเอาครับราคาต่ำกว่าแม่นั่นหลาย
จ้า
บ่แม่น75,000เด้บ่ได้ห้อง75,000แต่ว่าโทรมาคุยมีหม่องขายครับผม
ให้ว่าแม่นี่ยังท้องว่าง
แม่ท้องว่างแม่ได้ลูกตัวเดียวท้องว่างคือกันกับแม่ก้อนนั่นแหละแต่ว่าควายแม่มันเนี่ยก็โตซ้ำกันละกับแม่ก้อน
บัดนี้อายุแม่มันนี่เดี๋ยวนี้จักปีแล้วจ้านี่
อายุแม่มันน่ะ3 ปีครึ่ง
3 ปีกว่า
แม่น
โอ้พี่น้อง
ควายอยู่กับบ้านนี่ล่ะควายบ่ได้ไปเอามาแต่ทั้งอื่นควายอยู่กับบ้านบ่มีเม็ดทั่วบ่แม่นดอนแบบเม็ดทั่วหลายเด้บ่มีเม็ดทั่วมีแต่อยู่ดังนิดเดียวอันอื่นบ่มี
หางลามดีเนาะ
ครับลูกมันเป็นกล้วยน้อยอยู่ห่างเลยบ่ทันลามปันแม่ ลูกเปียงค่อยบังไปบังอยู่แต่ทั้งผุนเนาะ
รถตื่น
ลูกนี่เนาะ
แก้เสียถิ่มเป็นได้เหรอเฮ้
ลูก
ย่างวนให้เบิ่งพี่น้องนะ เอิกเพิ่นก็ใหญ่ๆ
ครับ นี่แหละลูก
ลูกเพิ่นแม่บ่มีฮอดอันเม็ดกะเม็ดหยังเลยพี่น้อง
บ่มีกะ กะจุดเดียวบ่มีลูกอะ แม่มีนิดหน่อยแต่อยู่
ขนาดเลย
2-3 วัน
เอาพี่น้อง มือไผยาวสาวได้สาวเอาเด้อ ครับผม ควายดอนผู้ใดอยากได้
นี่จ้า ผมสิหามาได้ดินี่ เพื่อผมสิหามาได้ควายดอนนี่ ครับ ปีหนึ่งบ่มีพอเทื่อที่ผมโพสต์ขายควายดอน แต่ควายดำก็โดนๆ เทื่อ อันนี้ก็หัวก็หามาได้ ควายนี่เห็นแหนมเห็นส่วนเห็นหางเด้ บ่แม่นควายซื้อมาแต่ทางอื่น
จ้า
ครับ ทับอยู่กับบ้านหนองลมพุกแหละครับ ควายแม่เต็ง
เป็นหลานของแก้วฟ้า ลูกเจ้าฝ้าย
ครับ ลูกเจ้าฝ้าย หน้าเขาดีแม่ หน้าเขาดีเนี่ยหนังดี แต่ว่าลูก
ราคาก็พอฟังเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจนี่ ฟ้าวแล่นคุบเอาโลด ครับ โดนๆ เทื่อค่อยมีเจ้าควายดอนเฮานี่
ครับ ราคาบ่แพงครับผม ราคาบ่หลาย กินหญ้าดี
ราคาก็พอฟังเนาะ
กินหญ้าดี
ราคาของเกษตรกรได้เลยจ้านี่
ราคาของเกษตรกร
โอ้ ธุรกิจหลายแท้น้อยอ้วนเฮาเนี่ยเนาะ
เลี้ยงควายอะครับผม บ่ตก
กินหญ้าดีดีจ้านี่
บ่ครับ บ่ตก
กินหญ้าบ่เลือกอีกต่างหาก
ครับ ว่ามันเป็นดอนฝ้ายเด้ บ่มีกะเด้ ครับ บ่มีกะ ฮู้พร้อมแม่ควายนี่ฮู้พร้อม ครับ ลูกมันได้ 3 เดือนที่เข้า 4 เดือนเนี่ยครับผม อ้วน
โอ้ย กินหญ้าไหมพี่น้อง
ลูกมันน่ะ
กินหญ้าบ่เลือกแท้
มันหลายครับ ควายแต่ควายดอนผมก็สี่แม่ห้าแม่แล้ว ครับผม
กินหญ้าดีบ่มีเลือกหญ้าเนาะ
บ่มีเลือก ควายผู้ซอยงุ่นเนาะ ควายผู้ซอยวัดบุ้งเสียงเลยเนาะ
ให้บ้าน
แม่น ข่อยพาไปซื้อ
เต้านมเต้าหยัง
บ่มีตำหนิจักบ่อนครับ ควายไม่มีตำหนิสักที่ ที่เดียวก็บ่
ลูกก็สิใหญ่ส่ำแม่เหรอแม่ ขนาดควายน้อย 3 เดือนที่พี่น้องซื้อไปบ่ผิดหวังเลยจ้านี่
3 เดือนครึ่งที่เข้า 4 เดือนน่ะ ลูกเจ้าฝ้ายเพิ่นมีเหตุจำเป็น ลูกเพิ่นเรียนหนังสือเพิ่นเลยขาย
จ้า ให้ไอ้อ้วนเฮาทวนอีกรอบหนึ่ง เบอร์โทรจ้า
098 ครับ 108 5478 โทรมาคุยกับผม บ่แพง
โอ้ดากลูกเราแม่น้องม้วนลูบอึมดีแท้ว่าควรกระจับดี
ขวนสีดานางแทนครับทั้งแม่ทั้งลูก
ดีดี
ขวนเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยบ่เทียกับมาเบิ่งได้ขวนจับคูบหน้าเป็นเอิ้นสีดานางแทนลูกมันก็ขวนหัดไทยหัดเงินหัดทอง
ซื้อไปเลี้ยงเป็นนั่น
แม่น
อนุรักษ์ไว้เป็นขวนคอกเนาะ
แม่มันปอดเนี่ยแม่มันปอดมันดอนปอด
งาม
ขนาดของผมมาใหญ่ๆเนี่ยยังมีกะเด้อันนี้บ่มีเลยนี่มีแต่อยู่ดังสองสามกะนี่น้ำตัวน้ำตัวบ่มีเลยนี่เบิ่งแต่สีรถ
ให้ว่าบ้านใกล้เลี้ยงเคียงอยากเห็นกับมาเบิ่งได้อยู่บ้านบุ่งแสง
แม่นอยู่วัดวงแสงครับผม
ตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นจ้าพี่น้อง
ครับผมเชิญเบิ่งได้
แต่ว่าขั้นมาซานี่ย่านว่าทันเนาะ
แม่น <laughs> อีกอนนั่นก็35 นาทีอีกอนน่ะหลังจากคลิปลงไป35 นาที
เพราะว่าราคาที่เปิดออกไปมันก็เป็นราคาในราคาของเกษตรกร
แม่นครับราคาของเกษตรกรจับต้องได้ครับผม
พี่น้องเขาจับต้องได้ จ้าผู้ใดมือไว้สาวใดสาวเอาละพี่น้อง
บางคนว่าควายกับสอใสบ่แพ้แม่ก้อนดอกสอใสสดดีโพดเบิ่งแต่ดากลูกมันหลดเบิ่งคิงลูกมันดากลูกมันหลด
นะจ้าส่วนราคาเนาะพี่น้องก็ให้โทรติดต่อหาไอ้อ้วนเฮาโดยตรงเลยจ้าราคาบ่แพงจ้าพี่น้องน้องอุ้ยรับรองเลยจ้า
แต่ว่ากล้องจังไดมางามถึงกล้องจังได
กล้องก็ให้ว่าสมจริงกับตัวควายเหรอจ้าพี่น้อง
บ่มีกะเลยเด้ครับควายเนี่ยบ่มีกะเด้ลูกหลานมามามา
เอามื้อนี้น้องอุ้ยกับไอ้อ้วนก็สิได้ลาไปก่อน ผู้ใดชื่นชอบมักจังใดก็โทรมาหาไอ้อ้วนได้เด้อจ้าเดี๋ยวอุ้ยสิเอาเบอร์โทรของไอ้อ้วนควายดอนเฮาลงใต้คลิปนี้ไว้จ้า
ครับผม
มื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้าที่ติดตามฮักเด้ออีสานชาแนลจ้า
ครับผม ครับผม ครับผม
เอาไอ้อ้วนฝากพี่น้องเฮาแน่
ครับผมผู้ใดสนใจครับผม หน่อยนักหน่อยนะที่ผมสิได้เปิดควายดอนครับผม มันหายากเหลือเกิน อันนี้ก็คันมันเพิ่นบ่ยากนั่นเพิ่นก็บ่ขายให้ควายดอนควายอยู่กับบ้านนี่ขอบอกว่าควายบ่ได้ออกมาตั้งแต่ทั้งอื่นควายอยู่กับบ้านบุ้งแสงบ้านที่ผมอยู่นี่ครับผม
ในการวัคซีนเฮาก็ฉีดครบเรียบร้อย
ฉีดเรียบร้อยแล้วแล้วบ่ได้เรื่องวัคซีนน่ะ
พยงพยาธิเฮาก็ทายแล้วเรียบร้อย
พยาธิกระไทยให้แล้วเรียบร้อยแล้วแม่มันขึ้นเพิ่นบ่ทับเพิ่นสิขายเป็นเทื่อนึงแล้วนี่
จ้าให้พี่น้องเฮาไปทับเอา
ให้พี่น้องไปทับเอาครับผม
จ้ะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า
ครับผมเฝ้ามาเบิ่งเด้อครับผมเฝ้าขอมาเบิ่งเด้อ <laughs> ว่ามันอย่างดอกมันมีเท่านี้ มีเท่าละตัวครับผมบ่มีหลายคือเพิ่น
จ้ะ
ครับผม
โอเคเนาะพี่น้องเนาะฝากเด้อจ้าเด้อแชร์ต่อๆกันไปจ้า
ครับผมครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ